สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับ Monster Hunter Frontier บันทึกนักล่า part ที่ 14 ไปลุยกันต่อเลยดีกว่าครับไป EP ที่แล้วเราล่า ตีแมงป่อง คริสตัลไปนั้น EP นี้เราไปล่าตัวต่อไปกันเลย เฮ้ย ไป ไม่น่าจะลืมอะไรละ ต่อไปเอาเป็นตัวนี้ดีกว่า ไว้ฮิปน็อก อันนี้ อัน เอาหลุดอีก อันนี้ ไป อ๋อ หลับใช่ไหมมันก็ต้องเอานี้ไปด้วยดิ Energy Drink อยู่ไหน ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดมันแก้หลับใช่ปะ คุยกับใครวะเนี่ย ไปดีกว่า ว้าว แมปปิดเหรอเนี่ย อุ๊ยตื่นแล้ว เฮ้ย มานี่ หืม อ๋อมีท่าใหม่ด้วย โอ้ย สับไปดิ ลบ โอ้ย วืดแดก โอ้ยเดี๋ยวหลับจะหลับอย่า ทำอะไรอ่ะ โอ้โห โดน แม่งเตะกูอีก ได้ เดี๋ยวก่อน ดีมากเลยมีกันเนอร์มาด้วยในทีม นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะทำอะไร เอ้ย นั่นแน่ เอาอีกแล้ว เออ ล่วงอ่ะดีเลย ตับหน้าแม่ง อะไรอีกอะ เอาอีกแล้ว โอ้ยดีมากเพื่อนเป่าขลุ่ย หลอดวิ่งไม่ลด เอ้ย หันมานี่ก่อน นี่ไง เอาอีกแล้ว เออล้มไปซะไป นี่ไงสับ มานี่ดิอยู่เป็นที่เป็นทางบ้างเด้ แม่งอยู่ไม่สุขเลย เฮ้ยปีกยังไม่แตกเหรอข้างเนี้ย อ่ะแกะเตรียมอีกแกะ โอ้ยแล้วมันก็จะวิ่งอย่างนี้ไง นี่ไงสับหน้าแม่ง เออโดนไปบ้าง โอ้ไม่ทัน สับ ต้องมาเก็บหลอดใหม่อีก นี่เห็นไหมมันเริ่มถึกแล้ว แรงเริ่มขึ้นแล้วมันเริ่มถึกเยอะแล้ว นี่ไง ดีนะไม่โดนเรา ครับ ไหนวะ อ้าวอ้าว อ้าวไปทำอะไรตรงนั้นล่ะ โอ้ยไม่โดน โอ้โหโคตรพื้นที่กว้างอ่ะ อีเวน สักหนึ่งทีดีไหม ล่วงไปแล้ว มอนมันจะถึกแล้วก็ตีแรงขึ้นเรื่อยๆนะ นี่ผมใส่คิรินเกือบทั้งเซตเลยนะยกเว้นเสื้อ เป็น layer ใหม่ มาเห็นมันเข้ากันสีขาวก็เลยมาใส่ นี่ได้ของเยอะขึ้น ไป เหลืออีกประมาณ3 quest มั้งถ้าผมจำไม่ผิด ก็จะ แล้วก็ quest เปิดขึ้นดาว ก็น่าจะเป็นประมาณ4 quest ต่อไปล่า ตัวนี้ดีกว่า ไปเปลี่ยนดาบก่อน ของที่ต้องเอาไปก็มี นี้ ไหนให้อะไรไหม อ้าว อุ๊ยอันนี้ได้อะไรอ่ะอ๋อ เอาไว้ทำดาบโล่ รับมา ไปลุย นี่ต่อไปล่า มินการุก้า sub quest A คือ deal damage to main target โอเค ป่ะ น่าจะต้องเอายาแก้พิษไปด้วย แล้วก็ซื้ออันนี้ ลุย มันเห็นเขาว่ามันเป็นคนละสปีชีส์กับอินคุคุใช่ปะแต่ผมว่ามันเหมือนอินคุคุตอนแก่มากกว่า เพราะมันมีเหมือนมีเคราด้วยอะ ย่างก็ได้ อ้าว ว้ายพลาด เสียของ เสียของ มันต้องอยู่ที่ไหนนะ7อ้าว เอาเนื้อนี่ก่อนละกัน ขอหน่อย ขอเนื้อหน่อย โอ้โห กระดูกไม่เอา เออ ต้องได้เนื้อดิ น่าเสียดายนะ มีเลือดให้ซื้อ มีอะไรให้ซื้อ น่าจะมีเนื้อให้ซื้อด้วย ร้านขายของดันไม่มีซะงั้นนะ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้ โอ้โห เฮ้ย อย่าเพิ่งหายนะศพอ่ะ เออ เดี๋ยวผมกินยารู้มังกรเลยดีกว่า ไซโคเซรั่มเหรอ ไป หน้ามันมา6เพื่อนฝากจัดการปลาเพนบอลด้วย อ้าว เฮ้ย อยู่9เหรอ โห ขี้เกียจไปด้วย อ้าว อยู่นี่ เยี่ยม ปลาไป หาง หาง เอาให้ได้ เอาให้ได้ เฮ้ย ไม่เอาปีก เออ นี่ ท่าเดียวกับลาเทียนเลย เออ เรียบร้อย โคตรแข็งเลยอะไรวะเนี่ย นี่ตีเข้าไปดิ ชาร์จ ฟัน โอ้โห โคตรแข็ง อ้าวนี่ผมลืมปากคริสตัลอ่ะเนี่ย เออ เอาดิ นี่ไง ตีเข้าไป โอ้โห โคตรแข็ง ฟันเข้าไป เรียบร้อย หน้าแตก จะแตกได้กี่ครั้งวะ เฮ้ย โอกาสมาทั้งที นี่ไง เดี๋ยวก็น่าจะตายแล้วแหละ นี่ สอง อึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย ดีนะตัดหางไปแล้วไม่งั้นเมื่อกี้โดน นี่ไง ตับ ตี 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 ไม่ ยาคริสตัลก่อน นี่ไง เพิ่มธาตุน้ำแล้วเว้ย มา จบ หลังมันแตกได้หรือเปล่าวะ ผมจำไม่ได้แล้วด้วย แต่น่าจะไม่มั้ง ไม่คงแตกไปแล้วแหละ ไม่ได้เอาที่ขุดมา ฟัน ถ้าคุณชอบคลิปนี้นี่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันครับผม